มาออกแล้ว ขณะนี้เซริต้าเป็นตัวนำคุณธนัทที่สอง อารีนาที่สาม กติกาที่สี่ วอริเออร์ที่ห้า ต่อไปเป็นวินเทอร์กิน ที่โค้งไปสามซิลิต้าเป็นตัวนำ กติกาที่สอง คุณธนัทที่สาม ชิคาโก้ที่สี่อารีนาที่ห้า ต่อไปเป็นวินเทอร์กรีนและบัญชาชัย ที่โค้งไปสองออกทางตรง ซิลิต้าเป็นตัวนำกติกาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้กติกาเป็นตัวนำ ชิคาโก้เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ขณะนี้กติกาเป็นตัวนำชิคาโก้ที่สอง ขณะนี้กติกาเป็นตัวนำ ชิคาโก้ที่สองวินเทอร์เกรนที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้เซริต้าเป็นตัวนำ คุณธนัทที่สอง อารีนาที่สาม กติกาที่สี่ วอริเออร์ที่ห้า ต่อไปเป็นวินเทอร์กิน ที่โค้งไปสามซิลิต้าเป็นตัวนำ กติกาที่สอง คุณธนัทที่สาม ชิคาโก้ที่สี่อารีนาที่ห้า ต่อไปเป็นวินเทอร์กรีนและบัญชาชัย ที่โค้งไปสองออกทางตรง ซิลิต้าเป็นตัวนำกติกาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้กติกาเป็นตัวนำ ชิคาโก้เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ขณะนี้กติกาเป็นตัวนำชิคาโก้ที่สอง ขณะนี้กติกาเป็นตัวนำ ชิคาโก้ที่สองวินเทอร์เกรนที่สาม